เบื่อไหมคะ เวลามีคนโทรมาขายประกัน ขายบริการสินเชื่อ โอ้ยบอกว่าไม่เอาไม่เอาก็โทรอยู่นั่นแหละบล็อกเบอร์ไปก็ยังเอาเบอร์ใหม่โทรมาโดยที่ทำไมเราดูเหมือนทำอะไรกับเรื่องนี้ไม่ได้เลย จะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยกำลังจะถูกจัดการด้วย PDPA ค่ะ หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้แล้วแหละ แต่ว่ามันจะเข้ามาช่วยได้ยังไงทำให้ชีวิตเราดีขึ้นขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เก่งจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นค่ะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า PDPA คืออะไร PDPA เนี่ยเป็นกฎหมายที่ทำออกมาเพื่อให้ความคุ้มครองกับเจ้าของข้อมูล ให้เราเนี่ยมีสิทธิ์ในการเข้าถึงแล้วก็จัดการข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเองได้ โดยกฎหมายนี้เนี่ยเริ่มบังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนแล้วล่ะค่ะคำถามต่อมาที่หลายๆคนสงสัยคือแล้ว PDPA มันทำมาเพื่ออะไร ต้องบอกก่อนนะคะว่า PDPA ในบ้านเราทำมาเพื่อคุ้มครองทุกๆคนที่เป็นเจ้าของข้อมูลเนี่ยแหละค่ะ โดยเขาถอดหลักมาจาก GDPR หรือว่าเป็นกฎหมายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ใช้กันในยุโรป คือเป็นมาตรฐานเดียวกันเลยนะคะ การที่ต้องมีกฎหมายนี้ขึ้นมาเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยข้อมูลของเราเนี่ยมันออนไลน์กันหมดแล้วเนาะทุกคนทำการโพสต์ข้อมูลบนโลกโซเชียลทำการอัปโหลดข้อมูลทำให้ข้อมูลของเราไม่ได้อยู่ที่ตัวเราอย่างเดียว แต่ว่าไปอยู่ในหลาย ๆ ที่ แล้วข้อมูลหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็เลยไม่ส่วนบุคคลอีกต่อไปนะคะ ดังนั้นกฎหมายนี้จึงเข้ามาช่วยในการควบคุมแล้วก็ดูแลวิธีการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของพวกเรานั่นแหละค่ะ ซึ่งกฎหมายนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ได้แค่กับตัวบุคคลเท่านั้นนะคะ แต่ว่าใช้กับองค์กรพวกนิติบุคคลหรือว่าบริษัทต่างๆ ได้ด้วยค่ะ คราวนี้มาดูต่อค่ะว่าข้อมูลแบบไหนบ้างที่จะได้รับการคุ้มครองจาก PDPA ข้อมูลที่รับการคุ้มครองคือข้อมูลทั้งหมดที่มันสามารถระบุไปถึงบุคคลที่เป็นเจ้าของข้อมูลได้ ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวเราไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ต่างๆ รูปภาพของเราเองก็เหมือนกันนะคะ อันเนี้ยถ้ามันเป็นเรื่องที่เรายินยอมอยู่ภายใต้ความยินยอมของเราก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ยินยอม เป็นข้อมูลที่เราอยากเก็บเป็นข้อมูลส่วนบุคคล เช่น ฉันไม่อยากให้คนอื่นรู้เลยว่าบ้านฉันอยู่ไหน แล้วมีคนอื่นรู้อ่ะอันเนี้ยอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยกับการใช้ชีวิตแล้วเพราะบางคนโอ๊ยเดี๋ยวจะมีคนตามฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ควรจะเปิดเผยออกไปนะคะ แต่ถ้าเกิดใครบอกก็ไม่ได้มายนะ เป็นคนไม่มีความลับอะไร ลองคิดดูสิคะว่าเคยไหมถ่าย Facebook ทำไมเจอ ad นี้อีกแล้วอะถ่ายเว็บนี้โอ๊ยเจอ ad เดิมอีกแล้วอะน่ารำคาญมากไม่อยากเห็น ad พวกนี้เคยสงสัยไหมเคยมีคำถามแบบนี้ไหมคะ ad พวกนี้แหละค่ะ มันมาจากการที่เอาข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยไปใช้ค่ะอ่ะเริ่มรู้สึกหรือยังว่าจริง ๆ มันใกล้ตัวกว่าที่คิดอีกเนาะเพราะว่าพอเขารู้ว่าอ๋อคุณอายุประมาณนี้ อ่ะอยู่แถวนี้เป็นเพศนี้อ๋อคุณน่าจะสนใจของแบบนี้ เอามาเสนอขายเลยจ้า แบบนี้เป็นต้นค่ะ แต่นอกจากนี้เนี่ย PDPA ก็ยังครอบคลุมความเป็นส่วนตัวของข้อมูลที่เป็นข้อมูลอ่อนไหวด้วยนะคะคำว่าข้อมูลอ่อนไหวเนี่ยก็คือเช่น รสนิยมทางเพศ ศาสนา ทัศนคติทางการเมืองต่างๆอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องนี้หลายๆคนเริ่มรู้สึกแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟจริงๆ เพราะ ไม่มีใครอยากให้คนอื่นที่เราไม่รู้จักรู้หรอกว่า เอ้ยเรามีความคิดแบบไหน คือถ้าสนิทกันคุยกันโอเค อันเนี้ยได้ ลองคิดดูว่าประเด็นพวกเนี้ยมองผ่านๆเราอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไร แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีนัยยะอยู่ในทุก ๆ อย่างเหมือนกันเนาะ อีกหนึ่งอย่างที่ PDPA มีนะคะ ก็คือสิทธิ์ในการที่เราจะสามารถลบเข้าถึงแล้วก็แก้ไขข้อมูลของเราได้ค่ะ เคยไหมคะเวลาที่เราไป subscribe อะไรบางอย่างเอาไว้อะแล้วพอผ่านช่วงเวลาหนึ่งไป เราไม่ได้ชอบสิ่งนี้แล้ว เราไม่ได้สนใจสิ่งนี้ ไม่ได้อยากรู้แล้ว แต่การที่เรากด subscribe ไปแล้ว มันทำให้เขามีข้อมูลของเราไปแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าอ้าวถ้าฉันไม่อยากให้เขามีข้อมูลของฉันแล้วอะฉันจะทำยังไงได้บ้าง กฎหมาย PDPA เนี่ยให้สิทธิ์เราในการที่จะไปลบไปแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลของเราเองกับบริษัทต่างๆ เหล่านั้นได้ด้วยค่ะ โดยเราสามารถติดต่อเข้าไปที่บริษัทต้นทางนะคะ แล้วก็บอกเขาได้เลยว่าข้อมูลพวกนี้ มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็การที่คุณส่งข้อมูลต่างๆ มาให้เราแบบที่เราไม่ต้องการมันรบกวนเรานะ เลิกส่งมาได้ไหม หรือถ้าเกิดรู้สึกไม่ปลอดภัยจริง ๆ ขอให้เขาลบข้อมูลของเราออกจากระบบของบริษัทก็ได้ค่ะ ทุกคนเคยสังเกตไหมคะ เวลาที่เราจะใช้งานแอปต่างๆ หรือว่าจะใช้เปิดบริการอะไรใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีหน้าที่เป็น term and condition หรือว่าข้อตกลงเงื่อนไขยินยอมการใช้งานมาให้เรา ซึ่งปกติเนี่ยเราก็จะแบบไทยไทยยินยอมยินยอมยินยอม เพราะว่าบางแอปอะพอเราไม่ยินยอมมันใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ ได้ไม่ครบเนี่ยเราก็จะแบบยินยอมโดยที่ไม่ค่อยได้อ่าน ซึ่งในนั้นอ่ะเขาจะระบุเอาไว้อยู่แล้วว่าเขาจะขอข้อมูลส่วนไหนกับเราไปบ้างนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญหลังจากนี้ถ้าเห็นต้องอ่านกันหน่อยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราอ่านไปแล้วมี condition ไหน หรือว่ามีข้อความไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่อยากยินยอมให้ข้อมูลส่วนตัวแบบนี้ไปเลยอะเราสามารถ say no ได้นะคะ ปฏิเสธได้ โดยที่จะยังใช้บริการต่างๆ ของแอป แล้วก็เว็บไซต์ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยได้อยู่ เพราะว่า PDPA เนี่ยครอบคลุมอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งคำถามที่หลาย ๆ คนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะแล้วมี PDPA มันจะทำให้พวกที่ชอบโทรมาก่อกวน โทรมาขายประกันให้สินเชื่อจะกู้เงินเราไหม มันจะลดลงได้หรือเปล่า มันจะลดลงได้ยังไง อันนี้ต้องบอกว่ามันจะลดลง เพราะว่าบริษัทต่างๆ เขาต้องระมัดระวังในการเอาข้อมูลของผู้ใช้งานต่างๆ ไปใช้และอย่างเวลาเขาโทรมาเนี่ยถามกลับเลยค่ะ เอาข้อมูลมาจากไหนคะ ส่วนตัวเคยถามแล้ว บริษัทวางสายใส่เลยจ้า หลังจากนั้นเบอร์นั้นไม่เคยโทรมาอีกเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นขอบข่ายในการครอบคลุมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบริษัทเขาจะไม่มีสิทธิ์เอาข้อมูลที่เราไม่อนุญาตออกไปใช้ได้ ถ้าเกิดเราจับได้ว่าเฮ้ย มีบริษัทไหนขายข้อมูลเราออกไป อันนี้ไล่เอาความผิดกันได้ค่ะ ถ้าลองสังเกตดูช่วงนี้เนี่ยพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ หรือว่ามิจฉาชีพที่โทรมาขายของกันเนี่ยก็ค่อนข้างจะหายไปเยอะแล้วล่ะค่ะ แต่มันก็อาจจะยังมีอยู่บ้างนะที่เปลี่ยนเบอร์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องคอยกำจัดกันต่อไป แต่ถามว่าผิดไหมบอกเลยว่าผิดค่ะคำถามอีกหนึ่งคำถามค่ะสำหรับคนที่มีอาชีพพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ทุกวันนี้หลายๆคนขายของออนไลน์ไม่มากก็น้อยเนาะคือบางคนมีหน้าร้านอยู่แล้วทำอาชีพเสริมหรือบางคนขายออนไลน์แบบเต็มตัวเลยก็มีขายดิบขายดีกันเหมือนกันนะคะ ซึ่งคุณก็ต้องระวังเหมือนกันค่ะ เพราะว่า PDPA มีผลบังคับใช้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ด้วย เวลาที่เราไปซื้อของนะคะ ไม่ว่าจะซื้อโดยตรงกับแม่ค้า หรือว่าจะผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ตาม มันจะต้องมีการกรอกข้อมูลใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่เบอร์โทรเพื่อใช้ในการจัดส่ง อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ถ้าเราอยากที่จะปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ย เราอาจจะบอกเขาได้ว่า หลังจากการจัดส่งสินค้าครั้งนี้แล้ว ให้ลบข้อมูลของเรานะ ไม่ให้เอาไปใช้ต่อที่ไหน แม่ค้าก็ต้องมีหน้าที่ในการลบข้อมูลของเรา หรือไม่ให้ข้อมูลของเราเนี่ยหลุดไปยังที่อื่นๆได้นะคะ ถ้าลูกค้าอย่างเราไปเจอว่าหุยข้อมูลของดิฉันหลุดออกไปยังบริษัทอื่น เพราะแม่ค้าคนนี้เราก็สามารถไปแจ้งความเอาผิดกับแม่ค้าคนนี้ตามกฎหมาย PDPA ได้เลยค่ะ กลับกันนะคะในมุมของแม่ค้าหลังจากนี้จะเก็บข้อมูลลูกค้าเอาไว้สเปะสปะไม่ได้อีกแล้ว เพราะคุณต้องดูความปลอดภัยของข้อมูลเขาด้วย คุณต้องมีหน้าที่ในการรับผิดชอบดูแลข้อมูลไม่ให้รั่วไหลด้วยนะคะ อันนี้อาจจะต้องไปดูแล้วว่าจะเก็บไว้ที่ไหน เก็บยังไง หรือถ้าลูกค้าไม่ให้เก็บคุณจะจัดการการใช้ข้อมูลต่างๆ ของคุณยังไงได้บ้างค่ะ อีกหนึ่งมีมที่เราจะเห็นเยอะมากๆนะคะ ตามโซเชียลตามเพจต่างๆ ก็คือว่าพอมี PDPA แล้วเราห้ามถ่ายรูปติดใครเลย ถ่ายรูปก็ต้องเบลอหน้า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  คือบางทีเบลอจนแบบ ถ่ายรูปอะไรมาก่อนมองไม่เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยหลายๆคนถามว่ามันจริงหรือเปล่า มันเป็นแบบนี้ไหม ถ่ายรูปมาเราจะเซลฟี่ห้ามติดหน้าคนอื่นจริงหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกว่ามันแยกเป็นกรณีกรณีเนาะ ถ้าถ่ายมาเพื่อใช้แบบส่วนบุคคลไม่ได้เป็นในเชิงการพาณิชย์ หรือไม่ได้ไปหารายได้หาผลประโยชน์จากสิ่งที่เราถ่าย ไม่ได้ผิดค่ะ เราไม่ต้องไปขออนุญาตคนที่เราถ่ายติดมาว่าเฮ้ยฉันถ่ายติดรูปเธอมาขออนุญาตก่อนไม่งั้นฉันต้องเบลอหน้าเธออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราถ่ายรูปติดคนข้างหลังมาแล้วอะแล้วเขาบังเอิญมาเห็นแล้วแบบเฮ้ยทำไมถ่ายฉันตอนแบบหน้าตาแบบนี้ไม่โอเค แบบนี้มันแบบเสียชื่อเสียงฉันมากเลยปกติฉันสวย ขอให้ลบเราก็ต้องลบนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นรูปของเขาเขาไม่พอใจเราต้องลบให้แบบนี้เป็นต้น แต่ถามว่าเรามีสิทธิ์โพสต์ลงก่อนขอไหมมี เพราะว่าเราไม่ได้หาผลกำไรหรือว่ารายได้หรืออะไรจากรูปที่เราโพสต์ ในทางกลับกันถ้ามีการเอารูปหรือเอาคลิปที่ถ่ายติดคนต่างๆเนี่ยไปใช้ผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นแบบรายการทีวีเรียลิตี้อะไรเงี้ยเขาก็จะมีการขอ เช่น ถ่ายทำในสถานที่เป็นร้านอาหาร เขาก็จะเดินมาบอกทุกโต๊ะว่าโอเค ฉันจะถ่ายนะ ขอถ่ายติดได้ไหม ถ้าไม่ได้ เดี๋ยวเลี่ยงโซนให้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีมาตรการในการแก้ไขแบบนั้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปประเด็นนี้นะคะ ก็คือเราถ่ายรูปตามปกติได้นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเฮ้ยมีความไม่เหมาะสมเกิดขึ้น แล้วเจ้าของภาพอยากให้เราลบ อันนี้ก็ต้องทำให้เขาเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นคนประสบเหตุปัญหาข้อมูลหลุดออกไป เราจะแจ้งใครได้บ้าง อันนี้บอกเลยค่ะ เราแจ้งคณะกรรมการข้อมูลส่วนบุคคลได้นะคะ กดไปเลยค่ะที่เบอร์ 021421033 แล้วก็โทรร้องเรียนได้เลย ตอนนี้เนี่ยเรารู้จัก
Okay.
PDPA กันมากขึ้นแล้วนะคะ รู้แล้วแหละว่ากฎหมายตัวนี้เข้ามาช่วยให้เราสามารถปกป้องสิทธิส่วนบุคคลของเราได้ยังไงบ้าง ทุกคนเองก็อย่าลืมปกป้องสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าข้อมูลของเราเนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลของเราด้วยนะคะ เราไม่ควรปล่อยให้ใครมาใช้ผลประโยชน์จากมันโดยที่เราได้รับความเดือดร้อน อันนี้ฝากเอาไว้ ถ้าเกิดใครได้รับความเดือดร้อนจากการใช้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอย่าลืมโทรไปแจ้งด้วยนะคะ วันนี้รู้จัก PDPA กันไปแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยจะมีเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจมาฝากกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe รอเอาไว้ได้เลย แล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ